สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องตามกระแสโซเชียลของเราก็มีข่าวสารของ nackcharlie และจีกามินมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าตอนนี้กามินก็ตกคนไทยไปได้เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย ถ้าลองได้อยู่ใกล้เป็นต้องหลงรัก อย่างเมื่อวันก่อนนั้นที่กามินได้มาไลฟ์ขายของกับแก้มบุ๋ม แม่ลี พี่สาวของชาลี แล้วก็โฟกัส กามินก็ทำออกมาได้ดีมากๆ เล่นมุกตบมุกได้เป็นอย่างดี พูดภาษาไทยได้เยอะขึ้น และไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง จะเป็นการเต้น กามินก็เอาอยู่ ทำเอาแม่ลี แม่ของแก้มบุ๋ม ออกอาการปลื้มกามินมากๆ และหลังจากแม่ลีได้ร่วมงานกับกามิน ก็ได้พูดถึงกามินว่า คนสวยมีล้นประเทศ แต่กามินเขาน่ารัก แล้วเรื่องความเป็นธรรมชาติต้องยกให้เลย เขาฉลาดตรงที่แบบว่ามะขามแช่อิ่ม ขนลุกเลย ตอนที่นางพูดว่าปาท่องโก๋ อือหือ สาวน้อยมหัศจรรย์ แล้วก็เอ็นดูกามิน ตรงที่บอกว่ากามินทำงาน ชาลีตกงาน ชาลีทำงาน กามินตกงาน น่ารักมาก เผลอก็กอดกัน น่ารักดี อยากกอดเขา เขาเหมือนตุ๊กตามีชีวิต พูดอะไรก็น่ารัก พูดอะไรก็น่าฟังไปหมด แล้วคำที่เขาเอามาหยอดคน เป็นศัพท์แสลง เขาน่ารักมาก และมีบางช่วง แม่ลีบอกว่า เอาแม่ไปผับกับกามินก็ดีนะ ค่าตัวแม่ไม่แพงหรอก แต่กามินเอาไปให้ได้ก่อนเถอะ และแม่ลีก็ยังบอกอีกว่า อยากจะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ เด็กอะไรไม่รู้ น่ารักมาก ใครได้เป็นพ่อแม่ น่าจะชื่นใจ ไม่แปลกใจที่ใครก็ชอบนาง ให้หนูกามินทำงาน หนูเก่งมาก กามินเอ้ย แม่ชอบหนูมากเลย กามินไหวพริบดีมาก บอกเลย กามิน ลูกสาว ขอเป็นลูกก่อนนะ แล้วแม่ลีก็พูดซ้ำๆว่าชอบกามินมากเลย เรียกได้ว่ากามินถ้าลองได้มีใครได้อยู่ใกล้ เป็นต้องหลงรักกันหมด เหมือนที่ชาลีเคยบอกไว้ว่า ขนาดทีมงานก็ยังหลงรักกามิน เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตามกระแสโซเชียลของเรา ได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ